วันนี้เรามาเรียนรู้ รูปร่างต่างๆทั้งแปดแบบกันค่ะ หนึ่ง วงกลม นี่คือวงกลมกลมดิกเลย สอง สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกด้านเท่ากันนะ สาม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเหมือนหลังคาบ้าน สี่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาวและด้านสั้น ห้า รูปดาว รูปดาวเปล่งประกายระยิบระยับ หก รูปหัวใจ หัวใจสื่อถึงความรัก เจ็ด รูปวงรี วงรียาวกว่าวงกลมนิดหนึ่งนะ แปด รูปหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมมีหกด้านพอดีเลย รูปร่างสนุกจังเลย แล้วเจอกันใหม่นะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และมาสนุกกันใหม่นะคะ